สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ อย่าถามตัวเองว่าเดือนนี้ต้องการกำไรเท่าไหร่นะครับ แต่ให้ถาม สอง เรื่องนี้แทนครับ ไอเดียมาจากทวีตคุณยูมินะฮะซัมไรปิ๊บสามห้าแปดนะครับ เธอบอกว่าอย่าเอาผลกำไรสั้นมาตัดสินตัวเองครับ เช่นตั้งถามว่าเดือนนี้ได้กำไรเท่าไหร่ คำถามแบบเนี้ยนะฮะเป็นคำถามที่อันตรายมากครับ และมันเป็นคำถามที่นักเทรดมือใหม่ทุกคนนะแทบทุกคนแหละเคยถามตัวเองครับ มันจะมีคำหนึ่งที่คำถามหนึ่งที่ search Google นี่เจอบ่อยมาก ทำเงินวันละห้าร้อยบาท เทรดให้ได้เงินวันละหนึ่งร้อยบาท เทรดได้เงินวันละห้าร้อยบาท เทรดได้เงินเดือนละ ห้าพัน บาท มีฮะ มีนี่เป็นนี่เป็นสิ่งที่มือใหม่ส่วนใหญ่นะ หรือว่าคนที่ไม่ได้เทรดจริงให้ความสนใจครับ เขาคาดหวังว่าตลาดหุ้นหรือตลาดเก็งกำไร มันจะมีวิธีการได้เงินง่ายๆและชัวร์และได้สม่ำเสมอครับ โดยเฉพาะการันตีรายได้นะ ทุกเดือนนะฮะ ผมว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เป็นเป็นเรื่องราวเป็น story ที่เอาไว้หลอกหลอกหมูนะให้มาเป็นเหยื่ออยู่ทุกวี่วันนะแม้แต่ตอนนี้เองก็ตามมันก็ต้องมีบางช่องทางที่กำลังหลอกลวงคนที่ไม่รู้เรื่องเอาเงินมาให้อ่าเรียกว่าเจ้าสำนักบางกลุ่มนะฮะกลุ่มลับเนี่ยเทรดแล้วก็การันตีเรียกว่ารายได้ทุกเดือนนะมีฮะมีเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มี demand มี supply นะคือมีคนจำนวนมากอยากได้เงินง่ายๆโดยไม่เสี่ยงนะฮะมากมายครับมีคนมากมายนะที่อยากได้เงินง่ายไม่เสี่ยงเมื่อมี demand นะครับ supply ฮะคนที่หัวใสคนที่ขี้โกงก็จะพยายามสร้าง story ให้มันดูน่าเชื่อถือที่สุดเพื่อหลอกลวงครับไม่ต่างจากแก๊งตกทองฮะมันมีอยู่นะฮะมีอยู่ทุกวี่วันแล้วก็จะมีตลอดไปว่ามนุษย์ก็จะเป็นเหยื่อกับเรื่องแบบนี้เสมอโดยเฉพาะการได้เงินง่ายนะฮะแต่ความจริงแล้วอะการเทรดไม่ใช่ได้เงินง่ายขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้การันตีว่าต้องมีรายได้ประจำทุกเดือนนะไม่ได้การันตีขนาดนั้นนะแม้ว่าคุณจะ day trade ก็ตามเถอะนะฮะนัก day trade มืออาชีพหลายคนที่ผมได้ติดตามเขานะฮะเขาบอกว่าเขาต้องมีการคิดรายได้ breakdown จากปีลงมาให้ให้ไปเป็นเดือนครับนะคือทำเงินรวมกันเป็นปีแล้วก็ค่อยค่อยย่อยออกมาเป็นรายจ่ายรายเดือนครับหรือบางคนอ่ะหลายคนแล้วกันนะเขาไม่ได้พึ่งพารายได้จากการเทรดอย่างเดียวนะเขาเอารายได้จากการเปิดคอร์สรายได้จากการ ทำคลิปรายได้จากการขายหนังสือมาจุนเจือด้วยครับ เป็นที่เป็น mentor เป็นที่ปรึกษาด้วยเนี่ย มาจุนเจือมาเป็นรายได้เสริมทำให้เขาไม่ต้อง พึ่งพารายได้จากการเทรด มี passive income จากทางอื่นด้วยครับ นี่เป็น เรื่องจริงนะที่ต้องยอมรับให้ได้ การเทรดแท้จริงแล้วนะครับ ฟังอีกครั้งชัดๆนะครับ การเทรดไม่ได้การันตี รายได้ประจำนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะ การเทรดไม่ได้การันตีรายได้ประจำแต่เพราะ fix ชัดๆเนี่ยนะ ยิ่ง fix จำนวนเปอร์เซ็นต์มากเท่าไหร่นะยิ่งขี้โกงมากนะครับ ยิ่งหลอกลวงมากนะเพราะว่า ไม่มีใครหรอกที่จะสามารถ เรียกว่า fix รายได้ตัวเอง เรียกว่ากำหนดอนาคตทางการเทรดตัวเองได้ได้ได้ชัดเจนขนาดนั้นไม่มีนะไม่มี ถ้าใครก็ตามที่อ้างว่าเขาสามารถการันตีกำไรนะ ให้คุณทุกเดือนเลยเนี่ย สมมติ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่า บุคคลนั้น มีความอันตรายอย่างยิ่งหนีไปให้ไกลนะครับ การเทรดที่แท้จริงนะครับ ก็คือ เราจำเป็นจะต้อง โฟกัสที่กระบวนการครับ นี่แหละคือการเทรดแท้จริงครับ กระบวนการนะหาก ถ้าคุณทำกระบวนการให้ดีนะ เดี๋ยวผลลัพธ์ที่ดีจะตามเองครับ แต่ แม้ว่าเราจะทำตามกระบวนการดีที่สุดก็ตามครับ ผลลัพธ์มันก็ไม่ได้ดีตามนั้นนะครับ เพราะว่า ผลลัพธ์การเทรดเป็นแบบสุ่มครับ แต่ แม้ว่ามันจะสุ่มก็ตาม แต่ถ้าเราทำตามกระบวนการที่ดีครับ ที่มันถูกต้องไปเรื่อยนะจำนวนครั้งที่มากพอนะฮะ คุณก็จะ ได้กำไรติดมือเองครับ นี่แหละคือระบบเทรดที่เรียกว่ามีความได้เปรียบครับ คุณต้องการกดจำนวนมากครับ คุณต้องการกดจำนวนมาก ดังนั้นเนี่ย แม้แต่เดย์เทรดเองก็ตามนะครับ คุณอาจจะตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ทำไมอ่ะ ถ้าเรามีระบบเทรดที่ ทำเงินได้ทั้งขาทั้งราคาขึ้นราคาลงเนี่ย เราก็การันตีกำไรสิว่าทุกเดือนต้องต้องมีเงินเข้ามา มันฟังดูว่าเป็นไปได้นะครับ แต่แท้จริงแล้วตลาดอ่ะ มันไม่ได้ คาดเดาได้ง่าย แล้วก็มันไม่ได้มีเทรนด์ที่ทำให้คุณได้เงินในแบบที่ ที่จับวางอย่างนั้นนะครับ มันจะมีช่วงเวลาที่เออเนี่ย ช่วงเนี้ยโอ้โหไม่ได้เงินเลยว่ะ ช่วงนี้เข้าไปก็โดนว่ะ ช่วงนี้เออช่วงนี้ได้ตังค์ติดติดกันไว้เนี่ย จะเป็นอย่างนี้เสมอไปครับ มันจะมีสลับกันครับ losing streak มีแน่นอนครับ winning streak มีแน่นอนครับ มันจะมีจังหวะแบบนี้เสมอนะเนี่ย ถ้าคุณพยายามการันตีนะว่าเดือนนี้ฉันต้องการได้เงินเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทนะ เพื่อมาจ่ายเป็นค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเลี้ยงครอบครัวนะ ผมว่าคุณมีปัญหาแน่นอนครับ ตลาดหุ้นมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทำให้คุณพอใจนะครับ อะไรก็ตามที่ mass คิดเหมือนกัน มักจะมีคนเดาได้ครับ แล้วก็ออกแบบเกมหรือสร้างเกมที่จะกินเงิน mass กลุ่มนั้นไปครับ นี่นี่คือธรรมชาตินะครับ ดังนั้นเนี่ย ทางที่ดีนะครับ แนะนำเลยว่าอย่าพยายามที่จะกะเก็งรายได้ประจำทุกเดือนครับ ฉันต้องเทรดทำเงินให้ได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะ ถ้าคุณกะเก็งเมื่อไหร่นะ คุณมีปัญหานะครับ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่คุณโดนเล่นงานครับ ช่วงเวลาที่คุณขาดทุนนะ สมมตินะ เฮ้ย เริ่มต้นมาครึ่งเดือนแล้วเนี่ย ฉันขาดทุนไป หนึ่งหมื่น แล้ว คุณขาดทุน หนึ่งหมื่น แต่คุณต้องการเงินใช้ประจำ หนึ่งหมื่น บาท แล้วคุณต้องทำเพิ่มเป็น สองหมื่น บาท ร้อนรนแล้วครับ คราวนี้ร้อนรนแล้ว พอคุณร้อนรนนะ คุณต้องการทำคืนเพื่อต้องการให้เงินไปได้ถึงเป้าหมายนะ คุณมีปัญหานะครับ คุณจะ overtrade ครับ คุณจะละเมิดความเสี่ยงครับ ตลาดหุ้นมันไม่ได้ใจดีนะครับ เฮ้ย ฉันมีปัญหาว่าฉันต้องการเงินมาใช้เนี่ย ฉัน ฉันเป็นคนที่แบบ เป็นคนดีนะ ทำบุญตักบาตรทุกวันเนี่ย ไม่ใช่ มันไม่สนใจนะครับ ถ้าคุณร้อนรน ถ้าคุณเทรดแบบละเมิดความเสี่ยง แล้วถ้าตอนนั้นตลาดเป็นความเสี่ยงไม่ดีนะ มันกระทืบคุณเละเลยนะฮะ ดังนั้นนะครับ อย่าพยายามกะเก็งเลยนะ อย่าพยายามกะเก็งว่าต้องการรายได้เท่านู้นเท่านี้เป็นประจำฟิกนะ อย่าครับ อย่าทำให้ขาดครับ แต่จงโฟกัสที่อะไรครับ กระบวนการครับ กระบวนการเทรดครับ กระบวนการเทรดที่ให้ positive expectancy ครับ หรือว่า edge นะครับ คิดผิดเสียน้อยครับ คิดถูกได้มากกว่าหลายเท่าครับ นี่เป็นธรรมชาตินี่เป็น เป็นมาตรฐานนะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมไม่เชื่อว่านะ คือโดยทั่วไปแล้วกัน โดยทั่วไปนะระบบเทรดนะฮะ ไม่ว่าคุณจะ day trade swing trade จะ trend following ก็ตามนะ win rate คุณอยู่ประมาณนี้ครับ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ประมาณนี้ คีย์สำคัญก็คือว่าเมื่อคุณมี win rate ขนาดนี้นะ win rate ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คีย์สำคัญคือยังไงซะ ตอนที่คุณคิดผิดคุณต้องเสียน้อยไปก่อนครับ เผื่อที่จะอะไรครับ เมื่อคุณคิดถูก กำไรที่ได้จะ cover ที่คุณคิดผิดหลายครั้งติดต่อกันนะเปรียบเทียบง่ายกัน ถ้าคุณมี win rate ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใน สิบ ครั้ง คุณขาดทุนไป สมมติขาดทุนคุณตัดขาดทุนไป สิบ ไป ไป หนึ่งร้อย บาท สี่ ครั้ง หก ครั้งก็เป็น หกร้อย บาท แต่ว่าถ้าคุณได้กำไรล่ะ คุณคิดถูกนะคุณได้มา สามร้อย บาท สามคูณสี่ เป็น หนึ่งพันสองร้อย คุณได้กำไรมา หนึ่งพันสองร้อย นะ เงินบวกนะ แต่เงินลบคุณลบ หกร้อย ถัวกันนะครับ คุณมีกำไรเหลือ หกร้อย นี่ครับ นี่คือความจริงที่คุณต้องคิดง่ายๆ ไอ้ ไอ้ตัวผลลัพธ์อ่ะ คุณคุมไม่ได้จริงครับ แต่คุณสามารถควบคุมขนาดความเสี่ยงได้ คุณความเสี่ยงได้ดีครับ เมื่อคุณคุมความเสี่ยงได้ดีคิดเสียน้อยนะ ถ้าคุณเทรดจำนวนมากครั้งต่อไปแล้วระบบเทรดคุณอ่ะ มันเป็นระบบเทรดที่ถ้าคิดถูกได้เยอะมากกว่าที่คิดผิดหลายเท่าเนี่ย อีกไม่นานครับ จำนวนครั้งที่มากพอนะ คุณยูมีเรียกว่า law of large number นะ ถ้าคุณเทรดจำนวนมากพอเดี๋ยวครับ เดี๋ยวกำไรที่คุณได้มานั้น มันจะ cover ที่คุณตัดขาดทุนเล็กน้อยไปเองครับ และจะมีเงินเหลือติดมือครับ ให้เชื่อแบบนี้ครับ ให้เชื่อแบบนี้ ซึ่งอ่ะไอ้จำนวนครั้งที่มากพอนั้น มันก็ไม่ได้ fix นะว่าเดือนนี้มันต้องเท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่ฮะ แต่มันอาจจะเป็นอาจจะเป็น หลักร้อยครั้ง อาจจะเป็นหลักพันครั้ง ด้วยซ้ำไปกว่าที่ความได้เปรียบจะเผยตัวออกมานะ แต่ถ้าคุณเนี่ยนี่คือความจริงคือจำนวนครั้งที่มากพอมันไม่ได้ fix ว่าต้องภายในเดือนนี้เท่านี้นะ เพราะบางทีอ่ะ คุณ day trade เองก็ตามนะ คุณอาจจะเคยมีประวัติว่าเฮ้ยเดือนเนี้ย ฉันเทรดหนึ่งร้อยครั้ง แล้วฉันก็มีกำไรติดมือ ใช่ครับเดือนที่แล้วแต่เดือนเนี้ย เดือนเนี้ยถ้าตลาดมันมันมี มันมีการแกว่งที่มันไม่ตรงกับตาม กับหน้าเทรดคุณอะ แล้วคุณเทรดไม่ได้เงินเลยอะแสดงว่า คุณอาจจะเดือนที่แล้วคุณเทรดร้อยครั้งแล้วคุณมีกำไรติดมือแต่เดือนนี้คุณได้เทรดเพียงแค่ห้าสิบครั้งเนี่ย เอชไม่เผยตัวนะคุณยังเป็นต้องเลื่อนไปขยายไปเดือนหน้าเพื่อรวมกันแล้วมันจะกลายเป็น เอช ออกมามีกำไรติดมือมานั้นเนี่ยอย่าพยายามกะเกณฑ์ว่าเฮ้ย ทุกเดือนฉันต้องได้เท่านั้นเท่านี้นะ อันตรายมากครับการเทรดไม่ใช่เงินง่ายไม่การันตีเงินครับดังนั้น พยายามนะครับขยายขอบเขตไป ขยายขอบเขตสร้าง passive income ไหมครับผมบอกเลยนะ ถ้าคุณเทรดเก่งครับคุณเปิดคอร์สสอนได้ไหม คุณมี คุณสามารถเป็น mentor เป็นที่ปรึกษาให้นักเทรดมือใหม่ได้ไหม คุณเขียนหนังสือได้หรือเปล่าคุณทำคลิป YouTube ได้หรือไม่เนี่ยพยายามหา passive income อื่น มาถม ช่องว่าง ในเดือนที่คุณไม่สามารถทำเงิน ตรงตามเป้าคุณได้ครับถ้าคุณมีรายได้อื่นมานะมามาเป็น backup มามาถมนะการเทรดคุณจะทำตามระบบได้ดีขึ้นครับ ถ้าคุณทำตามระบบได้ดีขึ้นครับทำตามกระบวนการดีขึ้นนะรับรองว่าการเทรดนั้นมันจะกลายเป็นฐานที่มั่นในคุณฮะคุณจะได้กำไรสม่ำเสมอแน่นอนขอเพียงแค่ว่าคุณมีจำนวนการเทรดที่มากพอนะ พอเข้าใจเดียนะว่าเออเนี่ยแท้จริงการเทรดน่ะ การเทรดโดยตัวมันเองนะ ไม่การันตีกำไรหรอกทุกเดือนนะดังนั้นคุณจำเป็นจะต้อง อย่าพึ่งพารายได้จากการเทรดอย่างเดียว เอารายได้จากการอื่นมานะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดคอร์สไม่ว่าจะเป็นการเป็น mentor เขียนหนังสืออะไรก็ตามครับที่มี มาจุนเจือมีมาเสริมให้มัน ให้มันเป็นรายได้ที่ประจำเนี่ยแบบนี้จะง่ายขึ้นนะ ก็เป็นไอเดียคิดต่อนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ